Welcome to you on this most pleasantly clear evening. Conditions absolutely beautiful. Perfect for the beautiful game. Temperatures are kind as well.
สวัสดี ครับท่านผู้ชมขอนำ ท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอล
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of atmosphere.
พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2024-2025 คู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์
Surely this is the hot ticket going down in this neck of the woods.
ระหว่าง อาร์เซนอล เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ
It surely must
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการ
with red and white.
รบกวนเพื่อนคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำ
City of Arsenal,
คลิปดีๆ
just as we
ต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับ ในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้ง 2 ทีมครับ 5 นัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านอาร์เซนอลครับเอาชนะไปได้ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้หนเดียวเท่านั้นครับ โดยนัดล่าสุดที่เจอกันในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมก็เป็นทางด้าน อาร์เซนอลครับบุกไปเสมอ2-2 ก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไร รบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์
Game this between two very high-quality sides.
ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับ คอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ
Treat for everybody here. Yes, Peter, it's a shame the two in but then again, that may help us see a more expressive attacking contest. And
นะครับผู้ตัดสิน
I'd be prepared to settle for
เป่าเคลียร์ลูกเริ่มเล่นครับจะเป็นทางด้าน
possession lesser intensity in favour
เจ้าบ้านครับ อาร์เซนอล
of lots of flair,
จะบุกจากซ้ายไปขวาก่อนแล้วเปิดมาแล้วซัดตรงนี้โอ้โห1-0ครับ
skill.
ขึ้นนำไวเลยครับอาร์เซนอลครับจากไคฮาเวตครับ
We're here for
ไม่ถึง2นาทีครับ
with this wonderful knack of being able to show up and deliver at important times.
ผู้เล่นแนวรับของแมนซิตี้ไปพลาดเลยครับจังหวะนี้ครับ
Yet That's a wonderful run. Crisp hit, smooth finish. Well, most of goals get
นี่ครับบอลจากทางด้านกลาง สนามครับแทงมา
because of their difficulty. He made it look like
เลโดทอสซา
he does it every day.
ยกให้จังหวะนี้ฮาเวตหาบอลเล่ไม่จับเลยครับ ขึ้นนำไวมากครับอาร์เซนอล เลโดทอสซาหยอดไปจังหวะนี้คายฮาเวตครับ <laughs> ยิงสวยจริงๆ นับหนึ่งนะครับอาร์เซนอลขึ้นนำไวมากครับ
So, a breakthrough already.
มาดูว่าแมนซิตี้ก็จะเอาคืนได้มากน้อยแค่ไหนครับ แล้วโดน ตัดได้อีกแล้ว
Arsenal have it back again.
เรโดทอสซา ไม่ผ่านยังได้อยู่
Lovely feet.
ย้อนคืนมาทิมเบอร์ หยอดเข้าในฮาเวตยังเคลียร์ได้แล้วดีแคนไลท์จะซัดตรงนี้ไม่ผ่านบล็อก
It's anyone's ball. Out to the right.
ยังเป็น บอลบุกต่อครับ ทิมเบอร์ฝากมาตรงกลางดีแคนไลท์
Rice.
ให้ไปที่ฮาเวต
Has been fouled.
วนหาช่องไม่เจอตรงนี้เอาแล้วสุดท้ายฮาเวตยังได้ไหลออกขวามาทิมเบอร์จะหยอดเข้าในตรงนี้ไม่ผ่านเควินเดบอย
Has gone out.
ยังได้ทุ่มต่อครับอาร์เซนอล
Timber is it out wide and in space.
ทิมเบอร์หยอดมาตรงนี้ก็ บอลมันลึกกันไป
Gundogan puts it away.
Throw in.
ดิมเดอร์ฝากมาครับชาริบา ไหลมาตรงกลางกาเบรียลมากาเยส <laughs> แล้วกุนโดกัน
Forward it goes.
ยังได้มาที่ไคฮาแวต
It's being closely tested here. Foden drives it forward.
เออริงหาแรน <laughs> โอ้สุดท้ายปาเตสกัดได้ทันครับเกือบหลุดไปล่อเป้าครับทางด้านฮาแรน
Timber.
ทิมเบอร์ฝากมาตรง กลาง
Arsenal are already ahead.
ทอสซา
The perfect start.
ดีแคนไลท์
What a good start to the game.
ดีแคนไลท์ไม่ผ่านกุนโดกันยังได้
I think their play has been fast and inventive, and this is a fine example of how attacking can go as they mean to go on, and another goal is on the cards.
อยู่ครับคาราฟิ รี แล้วหนี ได้ยก มาอาการจี้หมงเคียว มา ยังได้บุกต่อครับเรโดทอสซา วนคืนกลับมา บอลไหลขนาดเส้นมาครับเรโดทอสซา
Trossard. Gorgeous control there.
เรโดทอสซา ฝากมาตรงกลางดีแคนไลท์ แล้วเล่นชิงมาตรงนี้อาคันจี้ยังเคี่ยวมาได้
To thread it through.
ฟิล โฟเดน
Arsenal have it back and they can go again.
แล้วโดนตัดแล้วครับทิมเบอร์ ไหลออก ขวามา
Trossard gets it out to the wing.
เล่นมาหาแวด <laughs> เกือบไปครับ
No joy. Well, being able to generate that amount of activity in the box means it's hard not to pick someone out.
ลูอิสฝากมาทางด้านเบโดโดซิวา
Hoists it forward.
แล้วสุดท้ายไม่ผ่านคาราฟิรี
Fiori.
ย้อนกลับมาตั้ง กาเบรียลมาเกเยสครับ
Merino.
โทมัสปาเต
Arsenal very much in charge here, dominating possession and a goal to the good.
หยอดไปด้านหน้าตรง นี้
And it's played forward.
เอเดสันก็ออกมาได้ไวครับ เอาแล้วบอลมาเข้าทางฮาเวตลงซัด <laughs> ไม่ผ่านบล็อก อีกแค่ไหลออกขวา
And it's been taken straight back.
มา
Rice. Good take and he's had a look.
ไคฮาเวต ย้อนคืนกลับมาครับดีแคนไลท์
This is promising.
เรโดทัสซา เด็กกันทางด้านเบเรโด มาติเด
He's in short. It's one!
รี่ซัดตรงนี้เอาแล้วบอลคุกคิกไปมาจอห์นสโตนต้องเขี่ยออกข้างไปก่อน
Retreat, albeit perhaps momentary.
ครับ แล้วเรโดทอสซาซัดตรงนี้
Trossard!
<laughs> ยังเคลียร์ได้
I really don't think you could expect anything better from the goalkeeper then.
โอ้โหยัง super save นะครับทางด้านเอเดสัน
We're near heroic territory.
Foden. Partey with a good steal, well played.
ไคอาแวตฝากมา แล้ว เควินเดบอย เชื่อมกับทางด้านจอห์นสโตน อาคันจี้จ่ายย้อนกลับมาครับจอห์นสโตน
Stones. There has been just the early goal here, and it's 1-0.
บอลอยู่ที่เรทอสซา สุดท้ายยังไม่ผ่าน
Foden.
เควินเดบอยครับฝากมาฟิลโฟเดน
Some clever work on the flank. Yeah, they seem to be encouraging both fullbacks to ease inside, so we'll keep an eye on that to see if that
โฟเดน ให้มาที่เออร์ลิงฮาแลนด์
works out.
แล้วฮาแลนด์ไหลออกซ้ายมาฟิลโฟเดน
Can he deliver? Oh, that is lovely footwork.
โฟเดน ยกเข้าในตรงนี้ฮาแลนด์ได้ควิด <laughs> บอล
Just took too long getting forward.
มัน
Peter, the best counter-attacks are pacey and incisive, we know that, and that one never really got going.
ยังไม่ตรงกรอบ เลยครับ อาคันจี้ครับ ไหลย้อนคืนมาที่ลุยส์
Lewis. Lewis plays it forward.
เรียงทางด้านแบนโดเดอร์ซิวา
Calafiori battles to win it back.
คาราฟิโอรี <laughs> บอลลูดออกข้างครับเป็นบอลทุ่มของซิตี้ ลุยส์แทงมาแบนโดเดอร์ซิวาดึงหนีมาเกเยสได้
Bernardo Silva.
แบ นโดจะแหวกตรงนี้
Time to deliver.
<laughs>
Right on the
สุดท้าย ผู้ตัดสิน เป่าฟาวล์ครับ
penalty area. What's he giving here?
เดี๋ยวต้องมาดูครับว่าใน กรอบหรือเปล่าครับ
The referee's decided that he was fouled outside the box.
เมเรโนไปตัดฟาวล์ตรงนี้ครับ
It is just a free kick.
เหมือนจะ จุดเกิดเหตุ
But he can't say now that he hasn't been warned.
คู่ นอกกรอบนิดเดียวครับ
Yeah, and he has to change his ways, or this referee could soon change his status.
หยอดมาตรงนี้ <laughs> ยังเคลียร์ออกมาได้ บอลมาเข้าทางกาเดโอ ฝากมาตรงกลางโควาซิก
And it's Kovacic.
จะเตะย้อนตรงนี้เป็นบอลสวนของอาร์เซนอลแหละครับ
Havertz.
ไคฮาแวตดึงแล้วโดนสะกิดนิดนึงผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร
Haaland
เออร์ลิงฮาแลนด์แทงออกซ้ายมาโฟเดน
looking to force his way through.
ฟิลโฟเดน
Foden. He's left his man.
ยังขืนมาได้ครับแล้วยกเข้าในฮาแลนด์ได้ควิดลงตรงนี้โอ้โหรายายัง super save เลยครับ
He's had a look.
แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลา การแข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับ
Whistle for As we go for
เป็นทางด้านอาร์เซนอลครับ
we've
เปิดบ้านขึ้นนำ แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปก่อน1-0ครับ
Only been
ท่านเพื่อนชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ
one goal.
เดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ
To the lead, but I think the midfield can really put themselves on the back foot. They Tirelessly, I think. Arsenal have the lead in a tight old game.
จอห์นสโตนครับวนคืนกันมา
Time 1-0.
อาคารจี้ ไหล มาตรงนี้ไม่ ผ่านเรโดทอสซา
Already resumed here. A solitary goal
มาติเด รี่เชี่ยมา ที่ไคฮาแวต
has made the crucial difference.
ฮาแวต ตรงนี้จอห์นสโตนเก็บได้แล้วครับ กาดิโอไหลออกซ้ายมา ฟิลโฟเดน
Foden.
โฟเดนให้มาฮาแดนตรงนี้โอ้โหโดนสกัดได้นะครับบอลมาเข้าทางเบโดซิวา
Gabriel.
เบเรโนตัดมาที่ไคแวต
Now it's Havertz.
แทงออกซ้ายมามาติเด รี่
Out to the wing, and the counter is on.
ได้ช่องนี้ครับตรงนี้มีจอห์นโซนประคองอยู่
Really good feet.
คาราฟิรีหยอดมาตรงนี้ไม่ ผ่านบล็อกเป็นบอล
Good block, but at the expense of a corner.
เตะมุมของอาร์เซนอล ฮาแวตครับเปิดเตะมุมเข้ามาทอสซาขึ้นตรงนี้แล้วบอลมาเข้าทางดีแคนไลท์ซัดตรงนี้ไม่ผ่านบล็อกนะครับ มาดูลูกเตะมุมต่อเนื่องครับขายฮาแวตหยอดมา <laughs> ลึกไปถึง เรโรสซายังเก็บบอลได้ ทอสซาหยอดเข้าไปใหม่อีกรอบหนึ่ง คาราฟิรีเสร็จทางด้านโควาซิกอ้าวแล้วยังมาเข้าทางดีแคนไลท์
Merino. Arsenal desperately need someone to hold down the ball here.
เมเรโน วนขึ้นกัน มาโทมัสปาเต
Now it's
ฝากมาครับฮาแวตแล้วซัดไม่ผ่านบล็อก ลูอิส
Lewis
หวดยาวขึ้นหน้า มา
to get it forward quickly.
ฟิลโฟเดน มีเควินเดบอยวิ่งทำทางไม่ให้วนขึ้นกันมาอากันจี้ หยอดขึ้นหน้าไปเลยครับเออร์ลิงฮาแลน เล่นกันงานเควินเดบอย แล้วโทมัสปาเตตัดได้
Really well to intervene and dispel the growing danger.
เลโรส ซา เอาแล้วไปจ่ายตัดสนามตรงนี้ไม่ผ่าน โฟเดนแล้วครับ
It's Bernardo Silva.
เบโรโรซิวาย้อนขึ้นกันมา ลูอิส
Foot in.
<laughs> ไม่ผ่านเมเรโนตัดได้สวยแล้ว อาร์เซนอลจะสวนแล้วครับ
Looking as though he's being given special treatment here.
ดีแคไลท์ ไหลออกขวามาทิมเบอร์
Treatment he could well do without. Yeah, and they've finally reacted, but they could have been more switched on defending.
หยอดมาทอสซาหลุดแล้วซัดตรงนี้โอ้โหชนเสาอุประตูที่2ยังไม่มาครับ
Was a good one.
เหลือจะเชื่อครับ
The defence looked beaten there.
เรโดทอสซาครับหลุดไปล่อเป้าแล้วครับ
De Bruyne.
เควินเดบอย
De Bruyne with the crossfield ball.
เปิดเปลี่ยนแกนมาครับบอลอยู่ที่แบร์นาโดซิลวา แบร์นาโดซิลวาให้มา ลูอิส ฝากเข้าในมาอีกไคกุโดกันดึงแล้วดีดมาโคสิก ไหลออกขวามาลูอิสหนีคาราฟิวรี่ได้แล้วตรงกลางมีลูอิสพาแหวกไปเองแล้วหาช่องแล้วยกเข้าในหาเล่นด้วยควิดตรงนี้ตรงตัวรายาครับ โอ้โหยังตีเสมอไม่ได้ครับ
The keeper really dug out his defence there.
มันจริงๆครับคู่นี้ครับทันกันครับ
Magnificent effort.
เมเรโน
Merino.
แทงมาฮาเวต
Rice.
ดีแคนไลท์ ย้อนคืนกันมา เมเรโน บอลอยู่ที่ทิมเบอร์ครับทางด้านกลับขวา
Lovely bit of skill.
ดีแคนไลท์ เล่นกันทางด้านมิเกลเมเรโน
Merino.
แล้วสุดท้ายโดนตัดมาแล้วหาแวตได้โลแบบนี้2-0ครับโอ้โหอาร์เซนอลครับขึ้นนำครับจาก
Loose ball. He's
การเหมาคนเดียว2ประตูของไคฮาเวตครับ
Green in space. What a great finish, but how about the touch? It just allowed him to put the ball exactly where he wanted it,
นี่ครับ
and the rest
บอลจากทางด้านกลางสนามครับ
became a thing of beauty.
<laughs> เคลียร์ไม่ดีแล้วหักเข้ามาตรงนี้ฮาเวตหลุดเลยครับ เป็นเรโดทอสไซเลยครับจ่ายมาตรงนี้แล้วฮาเวตได้ปั่น บรรจงแบบนี้ก็ไม่พลาดเลยครับ2-0ครับน่าจะปิดเกมนี้เลยหรือเปล่าครับ
Both sides then taking this chance to turn to their benches. Arsenal themselves a two-goal cushion. We're looking at a very different game now. The command has been established. Foden.
ฟิลโฟเดนฝากมาตรงกลางเควินเดบอย จะจ่ายออกซ้ายยังติดครับปาเต โฟเดนกระชากแล้ว
That's nice.
ไปเร็วไม่ได้เหมือนกัน
Looking for a decent ball in.
โฟเดนต้องชะลอก่อนนะครับฟิลโฟเดน ให้มาเควินเดบอย ย้อนกลับมาตั้งที่ไคกูโดกัน ให้มาครับกาดิโอฝากมาหาแลนแล้วปั่นตรงนี้ <laughs> ยังตีเสมอไม่ได้ครับแล้วผู้ตัดสินเป่า
Referee's awarded a free kick.
ฟาวตรงนี้แล้ว
Not that challenge, and I think
โอ้แล้ว ทะเลาะกันแล้วครับ
surely.
ผู้ตัดสินต้องมาเคลียร์ครับกาดิโอกับทางด้านโทมัสปาเต้ครับ เดี๋ยวต้องดูครับมีอะไรครับจังหวะนี้ครับ โอ้โหไปเหยียบใส่ทางด้านกาดิโอครับทางด้านปาเต้ แล้วฟรีคิกระยะอันตรายแบบนี้ของเควินเดบอยครับ เควินเดบอยปั่นเองตรงนี้ไม่ผ่านกำแพง โอ้โหแล้ว ยังได้ลุ้นต่อเควินเดบอย ให้มาที่กูโดกัน
It's Gundogan.
แหวกเอง <laughs> เมามาได้สวยแล้วซัดตรงนี้ไม่ผ่านบล็อก ยังได้ลูกเตะมุมครับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ เควินเดบอยครับ เล่นสั้นๆมา
Corner, a short one. Loose.
ยังได้อยู่ ที่เควินเดบอย
So who's he picking out?
หยอดเข้าในมาเมเรโนมงเคียวมาก่อน กาดิโอ แทงมา เควินเดบอย
Bruyne.
เควินเดบอยกระชากแล้วจะเปิดตรงนี้ไม่ผ่าน บล็อก
Ball, who's going to get there?
บอลมาเข้าทางเมดูนูเนสครับ นูเนสแหวกมาแล้วให้มากาดิโอ
Gvardiol.
กาดิโอดึงแล้ว <laughs> ยังแก้ตัวได้ ใครกูดูกัน สุดท้ายไม่ผ่านเมเรโนแล้วจะสวนแล้วครับมาติเดรี่แทงมาฮา
Martinelli.
เวต
Now the breakaway.
ไม่ผ่านอากันจี้
The final 5 minutes.
ฮาเวตเล่นมาเรโรซาแล้ว
Now it's Havertz.
ยังเล่นเร็วไม่ได้ครับมาติเดรี่ดึงช้าแล้วไปพลาดตรงนี้เอาแล้วฮาแลนด์เก็บเล่นไม่ได้อยู่ดีแล้วครับ
Martinelli. Saliba. Saliba goes looking.
แล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสิน
Offside.
ยกธงให้เป็นการล้ำหน้าของเรโรซา
Ah, now some movement on the bench, and we are going to see a change.
Well, he's worked so hard for his side, as you would expect, but couldn't help notice that he was starting to labour a bit, so it's no surprise.
Gvardiol.
กาดิโอ ฝากมาตรงกลางที่อีไคบุโดกัน แล้ว <laughs> ดีแคนไลท์
Brushed off the ball there.
โดนตัดได้แล้วตรงนี้
And here's the chance to counter.
เมเรโน ยกขึ้น หน้ามาให้มาติเดรี่
Goes wide. Through the middle.
มาติเดรี่หลุดมาแล้วจังหวะนี้3-0ครับโอ้โหจบจริงๆครับ วันนี้แนวรับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับต้านไม่อยู่จริงๆครับ เปิดบ้านถล่มซิตี้ไป3-0ครับทางด้านอาร์เซนอล
Counter, quick and decisive and ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway.
นี่ครับบอลสวนมาจากทางด้านกลางสนามครับนี่ครับยกมาโอ้โหตามไม่ทันครับมาติเดรี่หลุดเดี่ยวมาแล้วซัดตรงนี้ครับไม่พลาดแล้วครับ บอลช่องนี้มันเปิดจนเกินไปครับนี่ครับลูอิสพยายามวิ่งมาสกัดแต่ว่าตามมาติเดรี่ไม่ทันครับ ไอ้ง้างเท้าแบบนี้ก็ไม่พลาดแล้วครับ
Arsenal making consecutive changes here.
Yeah, it was pretty obvious as to who was going to be taken off. His energy levels began to sag, and he was never going to last until the final whistle.
Three without reply.
แล้วเรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับ
Side, almost the only side.
เป็นทาง ด้านอาร์เซนอลทำได้ครับ เปิดบ้าน
Every time they got up forward, they ended up scoring.
ถล่มเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้3-0ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ
Arsenal certainly ran a perfect race from start to finish.
ก่อนที่จะจากลากัน ไปครับผมมี สินค้าดีๆมา แนะนำในช่วงท้ายคลิปวิดีโอยังไงก็ฝากเพื่อนๆ
Out of the blocks quickly, they got themselves in front
ช่วยกันอุดหนุน ด้วยนะครับผม
And they just didn't look Back.
ใครที่กำลังมองหาจอยเกม คุณภาพดี
Many thanks for Jim Beglin.
ราคาถูกผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับ
That's all we have time for.
จอย BSP D8 รองรับทั้งเกม PC เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation 5 และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับ มีบลูทูธเวอร์ชัน5.2 มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ RGB จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ